สบายดีสวัสดีเพื่อนพี่น้องเมื่อทุกคนทุกคนเด้อสบายดีเบิ้งอด สบายดีเบิ้ง สบายดีสบายดีมาพี่ปานปาน มาพี่ นี่เอาน้องอดมาพอพี่น้องปาน มาสบายดีก่อนสบายดีก่อน มามา มามาลูกมา มาลูกมาเอาเอา สบายดีก่อนเบิ้ง สบายดีสวัสดีค่ะเบิ้ง สบายดีก่อนเบิ้ง เอาพี่อด เอาพี่อด มาพี่ โอ้ย เอาสู้เอา นี่บ๊อบบี้มีแนวเนาะเพื่อนพี่น้องมีแนวอันนั้น ซื้อไฟน้อยๆซึ่งว่านี่น้อยๆไปบุญน้ำแทงเนาะ อย่า กินดีๆมีแนว เซอร์ไพรส์เพราะว่า น้อยๆขึ้นไปบุญน้ำแทงเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดกระเป๋าเงินเสีย ไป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  เอาลูกเอาหลานเอานี่ฮะน้องโอ๊ตนี่สายปานสบายดีก่อนลูกสบายดีก่อนเบิ้ง สบายดีพูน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  ไปเดี๋ยวเราจะไป เบิ่งน้อยๆเลยเนาะ ป้าแมงแต่ว่าป้าแมงกับโรงพยาบาลบ่ทันถูกไอ้บ้าน เขาสิเฮ็ดให้หายเนาะ ให้ป้าแมงกับ โรงพยาบาลหายเพิ่นเนาะเพิ่นได้กระเป๋าเสียเพิ่นบ่ทันบอกพ่อบอกแม่ ไป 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 แม่ แม่ พูดพูดจะเบิ่งในตี้เนี่ย มัน มีแต่คนโตหน่อยๆเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย หอม หอมอดเบิ่งค่ะ หอมหอมสาวเนี่ยเอา เอาแพงสาวก่อน แพงสาวก่อนเบิ่ง ไป เดี๋ยวไปเฮือนสายป่านเลยเนาะ เฮือนบาสุลูกเพิ่งไปได้สิตัดผม มึงไปได้สิตัด
นั่นนะ แต่ไม่อยู่ก็ได้
กินข้าวแล้วว่าเอ๋ยบ้าน
เอ้า
ไป ง่ายเลยครับ
สบายดีมียังของเจ้า
กีบบ่มีนกงั้นแหละ
บ่มีหรอก
เออ ก็ไปเตะออกกำลังกายดิให้พี่น้องเบิ่ง
แม่นใช่บ่
น่ากินข้าว
อาหารดีเนาะพูดเบิร์ดที่โถ
คั่วหมูใน
มึงกินเหรอนี่สุ
อะไรกินนะ
หัวหมู
อีหมูหน่อยอีหมูหน่อยอีหมู
สบายดีดีที่ลูก
สวัสดีสวัสดีก่อนสวัสดีสวัสดีสวัสดีเด้อ สวัสดี
สวัสดี
บ้าน
ลูกในลูก
เออสวัสดีไหม
น้องอดบ่จ้าเห็ดอีสาน
เยี่ยมบ้าน
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
นี่มันเบิ่งไปเห็ด
เห็ดสมูเห็ดสมู หัวดังๆ
ป้า
เอ็ดเสื้อเนี่ยลูก
ป้า
ใส่หัวใส่หัว
ใส่หัวเนี่ย
ใส่หัวมั้ง
ป้า
เก่งนะว่ะ
เก่งว่ะ
เอิญแม่เบิ้ง
เอิญแม่เบิ้ง
ป้า
เป็นบ้าวะ
เอิญมาเบิ้ง
บ้ากับเป็นแม่วะเดี๋ยวนี้
มา
มามาเบิ้ง
โอ้คุณหยำหม่ำหม่ำนะคะ
จะกินอะไรกินอีสานใบบ้าจ้ะ
จะกินข้าวแล้วก็เดี๋ยว
กินแล้วกินแล้ว
นี่แหละมันเป็นคนฟังความผู้ใหญ่นะ
เอา
ผู้ใหญ่เฮ็ดก็อยากบ่พัก
ซูซี่เพิ่นร้ายเพิ่นหายพี่น้องเลย
เอฟซี
อีหมูน้อย หมูน้อย
ยังคือตักมาเต็มถ้วยมัน ตักมาอีกแล้วเนาะบางอย่างนี่เบิด โดยดูโอนเอ้ยโอน
อ้าวน้องอ้นกับ
โอนโอน
อ้าว
ก็รับถ่ายคลิปถ่ายปะ
มองหาหน่อย
ถ่ายเอือบ๊อบมั้งไง
ถ่ายบังดุอ่ะ
เช้าได้เนาะ
เอื้อยอ่าถ่ายถ่ายถ่าย
ไว้น้อยตัดผมนะ
ถ่ายเอือบ๊อบจ้ะ
อ่าถ่ายคลิปถ่ายคลิป
น้ำตอนเช้านี่
โอเคเลยบ่อาบน้ำตอนเช้าออกซุกหมักเบาไปอาบให้มันเบิ่งแน่
จะไปฟุตบอลนะ
เออ
จะอาบได้ปะ
ยัง
อาบไปยังร่างกายสะอาดอยู่ ก็จะอาบเหรอ
อันคือเน้นมาแต่บุญประแมงขอย่างมาขอขอยปัดป้าตีนขอว่าสีเชตีนหมอ น้อยเอียงนี่ข่อยประเทศผ่านตาเห็นโอ้ยบอกน้อยๆคิดในใจมันนุ่งเสือตัวนั้นเลยปะ น้อยทีมแล้วว่านี่ข่อยสีเชตีนมันมาบ่มันมากระดึงกันน้ำข่อยมึงแหม่
ปั่นเสือเถอะ ถอดใจหิวนะ เหลือก็เลย
สกปรกสกปรก
โอ้ยว่านั่นอยากได้เมียบ่มีผู้เอาดอกน้อย
ร้อยสิอึดจังเดนอนหน่อย
โอ้เป็ดเต็มกระด้าง
ๆไม่ไม่เอาเลย
ๆก็มันแน่แน่มันสิ
ชุกจิตรักช่งช่องใด
ต้องรอรอ เอาอดนะ
อันมาได้ดอกดอกซุก
เอา
พ่อแล้วซุปพ่อแล้วพ่อแล้วพ่อแล้วจะปอดยังมันก็ไปแม่งมันเช้าเลย
ป้อนสิหมูสบายดี
อุ้ยไปแม่ง แล้วนางว่าจะเฮิงมากับปิ่นเกาะใส่เนาะ
ป้อนตีนหมูมันหันเลย
ยังก็
ป้อนตีนหมู
บ่
อืม
ปานมาพี่ ไปตี
เดี๋ยวเอิญ
ข้าวกินตีสิซึ้งยัง
เดี๋ยวเอิญจะหากันนี้เดี๋ยว
ไม่ใช่
ข้าวไปคุดบาว
คนบ่เต็มมาจ้างนี่หยอกเลี้ยงกับหัวนี่
เออ
คอย จะ
เฮ้ยใช่อาจะนะ
พูดเปล่าเลย
เออ
พูดเหรอ
อยู่บูอยู่โดน โอ้ถือใจ
ไป ไปมาได้เลย
ป้าแม่กะฮ่าฮ่าฮ่า พอดด้วยค่ะพอดด้วย
เอาพ่อนแม่ลูกนั่นพ่อน
ป้าติโถ
เออเขาลูกเบิร์ดเออ
พ่อนนะฮะ
ใคร
บ่มันเบิดแต่บ่บ่สุกกินบ่
ไข่หรือเปล่า
เอาแป้งนอกเด้อแป้งนอกเด้อ
ป้าแพงหนองบ่ลูก
แม่น้องเนี่ย
แป้งนอกเด้อ
เอาหอมน้องเนี่ยเอาหอมน้องเนี่ย
เอาแป้งนอกเด้อ
หอมหอมน้องโอ๊ตเนี่ยเอาหอมหอม
เอาแป้งนอกเด้อ
โอ้
ป้า ป้าติโถ
บอหอมน้องอีกก้อน
หอมน้องอีกก่อน
หอมน้องอีกก้อนจุ๊บน้องหุ่นจุ๊บน้องแม่จุ๊บ
เอา
เออจุบแม่
เอาหอมน้อง
เอาหอมน้องอ้นพี่หอมน้องอ้นพี่
เอาหอมน้องโอ๊ตหอมน้องโอ๊ตหอมหอมหอมโอ้
เออ
ย
หอมกับบ่เป็น
พอแน่ลูกพอแน่
เอาผ่อนยังแม่
โอ้เจ้าว่าอย่าเฮ็ดแต่พอแน่ลูก
ลูกเท้าคำแห้งเออ
ไปตีไปตัดผมแห่ แต่หูยังกว่าแมงบ้าน
ได้แต่ว่าบ่มี
บ่จักพังความผู้ใหญ่ไม่สู่ ตามใจตัวเองได้
ต้องโพดเนาะ
ถ้าไป โทรบอกอันนี้เขาบอก ธนาคาร
ฮะ
มาบ้านเขาเสีย
โทรบอกกับเบย
มันก็เข้าธนาคารแต่ว่ามันสิไปโทรบอกเขาอีสัง
บ่มีเบอร์โทรบ่เคยแจ้งระงับ บัตร
ไผสิไปกดเอาไว้เขาสิจักรหัส
บ่จักรหัสกับบ่มีชาติ
ลอกบัตรอยู่โทรศัพท์อันนี้นี่
ไปแต่วัดเสีย
ล็อกมือสิ
โทษก็
ไปไปกดของมันนี่เนาะ
เออนะเขาเอาไปเขาก็ทิมกูตะเกีย
เอาเขา
โอ้ย
เออการบาดเนาะ
โกด
ลอกไว้ก่อน
บอก
เวลาแท้เนี่ยเขาเป็นอันแฮกเกอร์เห็นอะไรนะ
ดอก เกิด
ก็ล็อกนี่ดิ
ไปบุญมือเดียวทิมกระเป๋าเลยเนาะเห็นผู้สาวหลายหลาย โอ้ใจปานหัว
แต่ว่ามันล็อกอยู่
เจ้าเจ้ามันบอกแกเพิ่งไปได้ป่ะแม่
น้อยแล้วบอกมันก็
ก่อยก่อยก่อยว่าว่านี่มันแก
สมองมันไปหมดเลย
มึงก็พูด
มีความจำเลย
มันโพดตรงนี้น้อยเนาะมันโพดมันเกินเกินเกิน
อ้าว
เออ
มนุษย์มันนะ
ดอกไปแต่ว่าฮะ
บอก
บ่มีความ
ก่อนแน่
เปล่า
สอน
ก็อีโตรน
เนาะ โด
หน้ามันจอ
ย นอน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 ก็หนองสายป่านเด้อ
นอนนำกันเด้อลูกเด้อ
นอนเด้อ เออนอนนอนเอา
เอา
มา
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
มานอนตรงมาโอ
หน้ามันสอน้
ยเด้อ
มันสอนอย่างนี้มันที่หายตาม
วันหนา
จังไรได้น้อย
ตาแดงเลยเด้อสปานเด้อ
ให้ให้ให้พ่อบ้านประกาศบ่ฮะ พ่อบ้านก็ประกาศเชยดอก
ถ้าประกาศอยู่ในงานแหละ บ่เห็นหรอกบอกไป
บ่เห็นซ้ำ
อีปานเนี่ยจะได้เป็นกับบ่หายเนาะ เนาะแต่จากไอ้เดี๋ยวก็ไม่หายเลย
กลายเป็นกล้วย
อ่ะโมโม
เลย
อ้วนบ่มีไฟที่ใส่ความรุนแรงนะมัน มันได้อีกอย่างน้อยหนึ่งมันก็หาย
โม่เลยก็หัว
อ่ะในนั้นกูสิตัดเอง
เอาว่าตัดไหม
เอามากูตัด
เอามือมือค่ะ ลองตัดดูนะ
นะ
เฮ็ดจังได้
โอ สองคนมาเลยพี่เนี่ย
เฮ็ดจังไดวะ
บ้า นี่อีโด
เว้นเป็น
นี่
เออห้องบีจักหน่อยเก็ไป
ให้กูลองก่อน
เอาวันนี้เด้อ เอาวันนี้เด้อ
เป็นสร้างเองเลย
เฮ็ดจังไดจับใช้ได้น้อยแบบนี้
<laughs> เออโมเลยจำใจเรา
โอ้ยอีโด อ่าอีห่านี่
อียังอะไร
แปลงอะไรแปลงอะไรตะโลนตะโลนตะโลนด้วย ตะโลนด้วยแปลงอะไร
นี่โด
ตะโลนตะโลน
โอ๊ย
แท้โดนตัวแต่เราบอบเนาะเมื่อเรียนตีค่ะ
บังกูตีโดน
แปลงมึง
นี่โดนี้นี้มันสมาแปลงมาปาน
อะไร
นี่
ได้จุกตีตน
เดี๋ยวเดี๋ยวทายนะฮะเขาจะมาครบ
มันมิ้นหมักเอ็มนี้นะเอ็มโอ้
เอ็มเอาไหมเอ็ม
มินมิน อีมาแต่ใส่
สบายดีพี่น้องมาแต่ตอนประกาศเคยใช้ประกาศ มันซับหน่วย
ป้าสัตว์เก่ง
เก่งแต่ว่า
ใจคือว่าต่อยหมาอ่อนมากินแน่
สามหน่วยสิวะ
เด้ได้หมักอ่อนหน่อยหนึ่ง
พาพาพา
พาพาพา
พาเลย
ตัวโคกต่ำนั่น
อืม
พาโรพา
กกเดียวดิยังเท่าไรกกเดียวนี่แล้ว
มาโลไปพาไป
โคก
ไป
เอา
เดียว
พากันนี่
กกหลังจะเห็นเบิ่งซื่อๆ
โอ้ยเอาไว้เอาแนวมันเด้อตัวนี้เด้อ
กกกกเด้เสร็จบ้านเนี่ยนี่
ว่าเสียมาเห็ดบ้านเนี่ยนี่
บ่บาดนั่นค่ะ
โอ้ยอะไรสักเถื่อ
โอ้น้องเอิญสายป่านตัวนี้ส่งสีอ่อนกว่าหมู
อ่อนวะฮะ
ไม่ได้ป้าสักเถื่อ
การทำเป็นขี่สั่งหมด
ได้เอาไว้เอาแนว
ปาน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 
อาขาดปาน
อยากหัวชอบมักชุก
มัม มัม
กลัวสิแท้เด้อ
เจ็บหนาอีโด
โอ้ยบอลสิถือผ้าได้
ตอนนั้นเอาบีเหาะยัง มันเถา
กูบ่จักก็ต้องเดินเป็นแบบไหน
อ้าวมันเดตีนไปถึกตัดได้ไหม
อ่ะอ่ะอ่ะอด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 มาได้ดุ
โอนโอนนี่มันโอน
บางเอ็มมึงอย่าเสียนี่เด้ออดอย่าสิกินเจ้าค้าดุ
เดี๋ยวจ้อยป้าให้มันเด่นนะพ่อเอง
มันกินน่ะนะมันแหนด้วย
เอาอีนี่ก็ได้อีนี่ก็ได้ผ้าได้
ค่ะตอนนี้ข้าวเขา
มันหมากใหญ่เนาะนี่เนาะ
พังลูกพัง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 
มันหมากใหญ่
หมากใหญ่โก้กับ
พังพังลูกพัง
ไฟฟ้าอยู่ฝุ่นที่โดอยู่
โอ้
ว่ามาอีกูกูเล่าไว้นี่เข้าไปเนาะ
ไม่ขอบคดีกู
ใช้เอาไป
ใช้เลยเอาไป มึงโยก
เอาไป
กินเปลือก
กิน กูกูหาป้า
โอ้แก่
แก่แล้วเอื้อยจ่อยบ่อ่อนเลย
แต่อ่อนศีรษะ
คือมันหนักค่ะ
ป้าไปเฮ็ดอันนี้มันหน่วยใหญ่เหมือนกันนะ
ไปเฮ้ยสิเอาไป
ไปเห็ดโกนหมกครับ
ป้าไปเฮ็ดกวนมะขาม
จอมจัก เอาเห็ดก่อนครับเนาะ
เอาหนาใหม่น้อยเรา
มันแก่อะไร ถ้ากินน้ำมัน
นอ
แซ่บได้น้ำมะพร้าวหวาน
มาผ้ามานี่ที่เห็ดบาน ผ้าอ้น
เออ
ผ้าผ้าไปลงมาเลย
มันตัดซิวกูบ่ ต้นมะขามยังตีคือใส่บักขาว
เออต้องเอามาผ่ามึงเหรอ ฮะ
ต้นมะขามคือใส่บักขาว
โอ้ยอันเนี้ย
อะไร
ว่าตาย
สมู
อะไร มึงเฮ็ดจะได้อีโด แบบร้านกูข้อหัก
เกือบ
กูเด่นอันไหนซื่อๆให้ไปเป็นตกใจ
อยากตายนะมึงนะ
โอ้
อ้าว
หากะดี
อ้าวพากันหายเบิดสอง
หากะหูซึก
ก็หมุนศึกษาเนาะ
เอาหัวดังแน่หัวดังแน่ นี่นี่นี่บังแน่นี่นี่น้องอ้นนะอ้าวอ้าวลูกอ้าว
หูซึก
น้อยๆแปลงได้อยู่ว่าส่งสุก บากไว้หนึ่งนะเนาะ
บ่ได้ดอก
เว้ยแม่นว่าว่าหน่อยๆเด็กขนาดนั้นคุณนะ
เลิก
ดูนะท่านผู้ชมโซกะเมื่อสอง
ข่อยกำใหญ่กว่า
เออแบกหน่อยหนึ่งวางนี้เห็นไหม ว่าเป็นหยังหรอกเขาเบิ่งบ่ออกหรอกสำนึก
เพราะว่าจะว่าท่านจักไปหาไปไหน แต่คือบ่หาไอ้มันแหนมน้อยๆฮะ
ให้ กระเป๋าเงินเสียเห็นบ่
เออ กูอยากไปหาดอกเก็บดิเจ็ดแสน
ได้ ได้ได้แต่เสียดายเงินไปหาเก็บปะ
ไปใส่เบ็ดตียังอยู่บ่ได้กูอยากมาถือมันจังหน่ะมันลาย น่ะมันตีมึงไปอันนี้มึงว่านี่มึงเห็นน้ำลายอยู่บ่
กู น้อยๆ อันนั้น
ได้นะมังได้ได้หนึ่ง
จะจะบอกว่าขอขอแต่ว่าอีเทมบอก
น้ำอยู่บ่อนเฮาไปใส่เบ็ดหั่นหลายๆกว่าเก่าบ่
เงินเจ็ดแสนให้เขาเบิด โอ้
เดี๋ยวนี้โง่มันสวยตรงนี้นะมันน่าจะตัดทั้งเครื่องออกเด้
แต่เสียดายได้น้อยเอ้ย
กูไปให้มันยาวๆยังวะ
แต่มึงสู้วะ
กูบ่ตัดให้กูบ่ไป
ได้ตั้งแต่ประมาณ
เอาแต่ทั้งขา
ได้เลย
ดาดจะดาดนะบ่
ได้มึงสู้วะ
กูว่าเฝ้าลูกแต่เด็กแต่เช้ามาหาเฮ็ดเบี้ยเป็นเหตุก็ไป
เออ
มันบ่ตลาดเนาะ
มันโง่ตาย
มันดื้อเพราะว่านี่
จะดงลงโลกเด้เด้พอได้ถิ่มไป
บ๊อบกู
ก็เปิดไปใส่
เพิ่นอันนั้นเพิ่นว่ากู
กี่ลือ
มึงไปอันนั้นมึงไปอยู่อ่ะอือกูไปอันนั้น กูไปอันนั้นเพิ่นว่ากูไปไทยกีด
พี่แทบไปนำหาบ่
เออแต่ไปนั่งกระเป๋า
แต่ไปนำหากระเป๋า
เป็นไปนั่งหาอีกป่ะฮะ
ไปสุดแดงหันเด้ตอนแดงมานี่ไปนำหากระเป๋า เห็นบ่ได้น้อย
มาม่าได้ปาน
มีวี่แวว
ๆบอกพ่อบ้านที่น้อยๆบอกว่า ให้ไผเก็บกับไป
กับสิมาหาให้
เอาไปแจ้งพ่อบ้านไผเห็นก็ให้ประกาศให้เนาะคือบ้านเฮาค่ะ
โอ้ยเขาบอกประกาศประกาศเขากับสิมาโอปี
เอาเอาแต่กระเป๋าเงิน
มันนอกมึงเชียร์มาให้วะเอา
บ่เขาก็เอาแต่กระเขาก็เอาแต่บาทเขาบอกเขาว่าเออเอาแต่บาทอะไรเงินหักเอาไปโลด
มันคือคนเขารวยเด้อเลย
เขาก็บอกกล้าเนาะเขาเอาเงินไปเลยเนาะ
ไปเอาเงินไปใส่เบิดแล้วเนาะ
มันคือคนเขารวยแล้วไม่มีดอกเขาเงินทองเขาบ่อยากได้นะ
เนาะ
อยากจะเล็กน้อยเนาะ
ทิมเด้อสั้นน้อยๆทำใจซ้ำบ่เห็นหรอกกระเป๋าค่ะ
ใจได้ผลแหละ
ทำใจเหรอ
ทำใจเลยไอ้ทำใจไว้แล้วล่ะ มันจะเป็นข้าวสวยของเขา
เป็นจะได้ความหูซื้อเคสกระเป๋าเงินเหียจำว่าแถวนาต้องอันนี้กว่านี้ได้น้อย
เป็นบทเรียน เป็นบทเรียนอัน ใหญ่ดวง
ๆบทจักบัตรประชาชนนะฮะเนาะบัตร เอ ที เอ็ม เนี่ยก็เงินเท่าไหร่
ไม่เงิน เขาย่าน รวมๆเลยเงินมัน สองพันกว่า
ว้าสองพันบาทบ่น้อย
เออ ข่อยกดให้เอื้อยเนาะเอามาเงิน
ๆเงินกีบมีอยู่บ่
เงินกีบกับพี่ เงินรวมทั้งหมดของข่อยสามพันข่อยแดก ไปพันหนึ่ง พันหนึ่งน่าจะเดือนประมาณ สองแสนประมาณสองแสนกว่า
ป้า
แต่เสียดายเนาะกูเห็นยูทูบกูลงเป็นเดือนกูยังบ่ได้ทำ
จำใบเป็นบทเรียนเด้อ
กูลง
เงินให้หาอย่าง
อืม
เนี่ยความประมาท
ปีลงเท่านึงมาลงเป็น
เรื่องเราก็เกี่ยว
ลงเรื่อยๆอยู่ดอกโทรศัพท์เองแห้งมักลง บ้างจะบ้างอยู่หมองใดแล้วก็ดื้อไปเรื่อย
เออหันแหละ
จะเป็นจังไงจะจะเพิ่มไปเลยบ่
คนกินโดดเมื่อกี้หันกินมันโดด
คิดหลายนี่แหละ
คิดเรื่องจังไง
แบบว่าเพิ่นไปเด้อเดี๋ยวว่าน้อยๆก็ได้เฮ็ดกระเป๋าเงินเหียแบบป้าไปใช้ก็ลืมมาสั่นบ่
ลงลงเรื่อย
จำบ่ได้เนาะบางที่จกออกจกเขาก็ลงจังสิ ปัน ปัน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 
ตัดสูงๆเนาะสุก
นี่แม่งไม่โดน
นะว่าจะดกใน
ออกจ้ะ
บ่เอาออกว่าตั้งแต่พ่อแล้ว
โอเคนะเมื่อวัน
เออเอา
พ่อบ่ทำนี่
ก็ได้
พ่อแล้ว
หนากูปลาเป็นแนวเนี้ย
มันว่ามันปลาข้างหน้า
คืออยู่บ่
สูมึงเฮ็ดส่งตะกี้หามึงหันหล่อบ่อันดีค่ะ
คืออยู่
อิหยังเฮ็ดเดียว
เฮ็ดให้หน้ามามันยาวมาปกน้ำผากค่ะเฮ็ดให้
อันนี้กูสิเฮ็ด
ออนออนลูก
เฮ็ดให้มันมีทรงปาดค่ะจักสิมันจักจังได
หน้ามาว่าแต่ว่าหน้ามา
ก็หน้ามาอ่ะเออเฮ็ดให้มันมีทรงปกน้ำผากแหน่
มันคือบ่น่ะ
เฮ็ดให้มันมีแบบปัดข้างๆจังซี่ค่ะ
คือพาเดียว
โดยถ่ายมันยาวกันเด้อ
อาคือเจ็ดแสน
อะไรอะไรอีวะดิ
บ่เบียกระเป๋าขึ้นได้ไหน
เออ
โอ้ โหอะไรโอเค
เอามาเจ็ดแสน
เจ็ดแสน
เอามาเจ็ดแสน
เดี๋ยวจะใส่
มันสวย
เอาเอาเอา
โอเค
โดย ลูก
อ้า
โดย
เย้
อ๋อเจ็ดแสน
จะไปไปเที่ยวไหน
ห้า
โอ้วะ
ห้าก็บ่
เนาะ
ก็
ส
ต้องยัง
เอาบอกพี่น้องเบิ่งให้เจ้าจะไปเห็นของข่อยอยู่ไสนี่
เลยแบบ สเลยแบบบ่ปากบ่ติงเนาะบ๊อบบี้เนาะ
เอาเรียกมามาให้คนขึ้น
เมื่อคืนนี่บ่
เออ
เราเห็นอยู่ไส
ไว้สิจักนั่นได้แล้วเอาเอาไปมันน้อย
แล้วเห็นตั้งแต่มึงลงเนี่ยมึงปลาเป็นสติแล้วก็เสื่องของมึง
มึงกระจักเลย
จักแต่ว่ายังอยู่
เขาจักแล้ว
โอ้ ย
เขาจักตั้งแต่เช้ากูจักกูจักเพิ่งเช้านี่
จักตั้งแต่ว่าเนี่ยพวก
มึงลงไปเวียงแล้วก็จับใบ
ญาติไปซื้อลูกชิ้นน่ะก็ลงเลยก็ถิ่มบ่จัก
มาเด้อ
ข้าก็เห็นคืออีกแล้ว
ได้ไหน มีเงินเท่าไหร่คะ
โอ้ยพันหนึ่ง
พันหนึ่งกับสามแสนกับกับเจ็ดแสน
พันหนึ่งกับสามแสนไอ้ดิ ปันนั้นเขาว่าเจ็ดแสน
กับเจ็ดแต่บัดนี้
ก็หกแสนหกแสนกว่า
อ้าวสามแสนหานี่สามแสนหาสามแสนหก
เออ
สามแสนหาแต่บ่
นี่ไปหาสิบบ่แม่นเนาะ
บ่มีสามแสน
นี่ไปหาพัน
เจ็ดแสน
เงินในถุงตัวเองยังบ่หูว่ามีเท่าไหร่นะ
อู้ไปจากไรในนะความรู้สึกเห็นกระเป๋าขึ้น
ดีใจเนาะ
ว้า ไข่เดี๋ยวนะสุก
เออเออจะกระจักเลยบ่
ไปจาก
กูยังบ่จาก
บ่มี
เอามาเจ็ดแสน
เพราะว่าจะเอาวะ เอากระเป๋าตัวอื่นมาหลอกข่อยได้ดิ
ไม่หรอ
อีปานหนาเวอร์อยู่อีปาน เนาะ
เซอร์ไพรส์น้อยๆเนาะเหมือน
มันงงพวกนี้
ว่าคุณว่ามันถ่ายคลิปยังโดโดเลยเนี่ยยังนี้ เฮ้ย
อันน่ะโอ๊ยอึดคลิปถ่าย
เอาไป
เห็นแล้วเนาะ
เห็นแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
เป็นบทเรียนเนาะ คอยขอลงอยู่ใส่วะ
เทนากะถือดี
มึงน้องอยู่ซื้อฟีดธรรมดา
อยู่บ่รถเถอะ
เอออยู่ซื้อลูกศิษย์ขอยจื้อได้จำได้ได้แต่
ยังก่อนจะใช้ก่อนสู
อยู่บ่รถเถอะ
ตอนขอยซื้อลูกศิษย์ซอยแล้ว
จำได้จะซื้อลูกศิษย์แต่ว่าเจอจื้อว่ากระเป๋าเงินอยู่จังไดจักจังได
อยู่บ่โดด ข้อยก็บ่ได้ถามมาเวียงเนาะเดี๋ยวมาก็สิถามแล้วอีก
อยู่บ่รถเถอะ
อยู่บนรถ
เด้อ เด้อเอาว่าเอาเอาได้เลยไปให้ข่อยตอนบักซุกเมื่อตอนเดี๋ยวเมื่อเดี๋ยว ตอนนั้นสิมา
ๆกระเป๋าเงิน
ตอนเขาจะประกาศอยู่อันนั้นแล้วก็เฮ็ดซื่อๆอีก
เขาประกาศหาว่ะ
เดินวัดแล้วประกาศ
เออ
แล้วหัวอยู่พวกกูเห็นนะหัว
บอกตอนแรกคนไปไม่นะเขาประกาศอีกนะ
ว่า
เออ
จนหายทางบ้านเขาประกาศให้เนาะ
แล้วก็หนิ่งขนาดเนาะ เรียกกันอะไรนี่
เห็นเด้
ไปแล้วตีแต่หัวดุ
ไปแล้ว
แล้วว่าบอกว่า
ดีว่าแถว
สะพายน้องเอิญ
สมัยขึ้นเราเสือกกระเป๋า เอาวะทุกคน
สะพายเลย
ไปเนาะเอาโดนแล้วล่ะเนาะ แล้วก็บอกให้เขาประกาศ
เดี๋ยวเจ้าเพียงสำเนียงเนาะเพื่อน
โอ้
เสนอแบบแบบบ่อีหยังอีกนะคะ
มึงคือจับเอาแล้วกูมึงหูแล้วมึงจับ
บอกู
จับเอาซะ
เอายืนว่าเอากลัวกระเป๋าอีสวะ มามาเบิ่งแท้ๆเอามันคือมาเบิ่งวัดวัดส้นพี่จังจื้อ
เออ
โอ้
นี่วัดส้น
อด อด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  เดี๋ยวกะ น้องพ่อพี่น้องบ่ปีลืมบอก เอฟ ซี ลืมบอก เอฟ ซี ว่าแม่น้องอันหันได้เก็บได้เก็บอยู่อันนั้นเนาะอยู่หานแม่น้องอันหันแหละเพราะว่าบุญบ้านน้ำแทงเมื่อวานนี้เพราะว่า เพิ่นไปขายอันนั้นเด้ไปขายลูกชิ้นขายหยังแม่น้องอันน้อยๆก็ไปซื้อลูกชิ้นซอยซอยแม่น้องอันนี่แหละประมาณนี้แหละเพิ่นผัดดื้อมาเวียงเนาะก็เด้อเก็บไว้เนาะ เนี่ย เขาก็ว่า สิไปอันน่ะเพิ่นเนี่ย ไปร้องให้ไปแมงห้าเพิ่นแต่ได้จักก่อนนะเนาะ แต่ได้จักก่อนแล้ว เราอยากเราก็เลยว่าเออต้องเฮ็ดคลิปอันนี้เพิ่นเด้อเนาะเซอร์ไพรส์เพิ่นเพิ่นเพิ่นเอามาให้บ๊อบบี้เบิ่งบ้าน เพิ่นดื้อก็เด้อเอาไว้เพราะว่าก็ประกาศช่องเถื่อพุ่นเนาะเพิ่นพี่น้อง ประกาศช่องเถื่อห้ากระเป๋า น้อยๆหั่นแหละ ดีใจเอาซะพ่อพี่น้องเอ้ย อืม เอ้ย แม่เจ้าเนาะลูกเนาะแม่ แม่ปอกเอ้ยโอ้ย อย่าลามาเด้อพ่อพี่น้องเพิ่นเพิ่นดื้อแล้วเราก็เก็บไว้ เราเก็บไว้ เราก็รู้อ่ะนะ ตัวบาบจักเนาะ เอออย่าดึง โดย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงเท่านี้เด้อเพื่อนพี่น้องขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชมบ๊อบบี้เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายบ๊อบบี้บอกบ่เก่งเนาะเพื่อนพี่น้อง ใจเข้าใจบ่เข้าใจเฮ้ยอย่าลามาเด้อ บ๊ายบาย